ดูดวงเดือนกันยายน 2567 การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ครบทั้ง 12 ราศี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดดวงชะตาเดือนกันยายน 2567 จัดมาให้ครบทั้ง 12 ราศี ทั้งดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงความรัก ดวงเสี่ยงโชค ดวงสุขภาพ พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงปังตลอดเดือนกันยายน เช็คด่วน ราศีไหนจะรวยจากการเสี่ยงโชค และราศีไหนให้ระวังเรื่องการใช้จ่าย ชาวราศีมังกร ดวงการงาน การงานจะสำเร็จอย่างสูง เพราะเข้มแข็ง เก่งกาจและสู้สุดๆ บางคนเจองานยาก นายเข้มงวด มีคู่แข่ง เหนื่อยแต่จะพัฒนาหรือก้าวหน้าขึ้นระดับบริหาร หรือสำเร็จสุดปัง เป็นโอกาสแสดงศักยภาพ ระวังความขัดแย้งแม้แต่กับคนใกล้ชิดหรือตัวเอง ดวงการเงิน การเงินดีถึงดีมาก มาจากความสามารถของตนเอง ทำงานเก่งสำเร็จ ดวงนี้มีเงินเหลือ ฐานะมั่นคงขึ้น ช่วงนี้หาเงินได้อู้ฟู่ รีบขยันกอบโกยไว้ ใช้เงินเก่ง เปย์ให้รางวัลตัวเอง ระวังคนตีสนิทหวังเงินเรา ดวงความรัก คนโสด พบรักชะตาลิขิต พบรักชาวต่างชาติ คนมีฐานะ รักพัฒนาขึ้นอีกขั้น การมั่นหมายแต่งงาน บางดวงควรสังเกตสิ่งบอกเหตุ อาจพบรักไม่จริงจัง คนมีคู่ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวฮันนีมูนอีกครั้ง การกลับมาคืนดีกัน การได้แต่งงานใหม่ รักลึกซึ้งขึ้น ระวังความเอาแต่ใจของตนเอง ดวงสุขภาพ การปวดเอว ขา ไหล่ โรคกระดูก โรคติดเชื้อ ระวังยาหรือการรักษาที่ด้อยคุณภาพ ลองหาความเห็นที่สองทางการแพทย์ดู ข้อควรระวัง ระวังความใจร้อนเอาแต่ใจ เปลี่ยนมิตรไปเป็นศัตรู บางสิ่งหรือบางคนจากจรตามวัฏจักร เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระปางป่าเรไลย พระอสุรินทราราหู พระโพธิสัตว์ ถือศีลปฏิบัติธรรมจะเจริญขึ้น ทำบุญแสงสว่าง ถวายน้ำผึ้ง น้ำดื่ม กระบอกน้ำ สถานบำบัดผู้ติดสิ่งเสพติด หรือผู้หลงผิด ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาตนเอง ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ ฝากช่องเลขเสริม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ